คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเลขธูปบารมีปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสำหรับเลขสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มาทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ สูตรเจาะสองตัวนะครับได้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับหกนะครับเม็ดเดียวหกนะครับมาหกแปด ตัวรองศูนย์นะครับมาศูนย์ห้านะครับมาเด้งๆทั้งคู่ แอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีนะครับหลวงปู่สวงนะครับแอดก็จะจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดานะครับหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนักแลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินจะของดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงนะครับ ก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป สำหรับแอดมินเห็นนะครับ ก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบในทางธูปบารมีปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ